สวัสดีครับวันนี้วันที่ 26 ธันวาคม 2563 นะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์แล้วก็ ที่ หน้าสถานีรถไฟละแมก็จะมีการเปิด ตลาดถนนคนเดินเป็นวันแรกนะครับวันนี้ ซึ่งจะมีทุกๆวันเสาร์ ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายสถานีรถไฟละแมนะครับ ทางด้านทิศเหนือ เมื่อครั้งกระนู้นที่พาไปตลาดใต้เคี่ยมเป็น ป้ายฝั่งทิศใต้นะครับ อันนี้จะอยู่บริเวณหลังเวทีงานนะครับตรงนั้นคือหลังเวทีของ ตลาดถนนคนเดินนะครับตอนนี้กำลังมีการซ้อม เดี๋ยวจะพาไปเดินคร่าวๆนะครับ อันนี้คือสถานีรถไฟละแมนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชานชาลาที่2นะครับ อันนี้คือ ตัวอาคารสถานีนะครับ ไม่ทราบว่าเคยถ่ายให้ดูหรือยังนะครับตัวอาคารสถานี ตอนนี้เรากำลังจะไปที่บริเวณถนนคนเดิน อำเภอละแมนะครับ ทุกๆวันเสาร์ประมาณบ่าย 3ถึง 3 ทุ่มนะครับ6ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างตะกี้ไปเดินเซอร์เวย์มารอบหนึ่งละปรากฏว่าของยังไม่มีอะไรมากเท่าไหร่ ก็เลยรอมาชั่วโมงหนึ่ง จำได้ไหมครับตรงนี้คือ ป้ายที่เราบอกมา คลิปที่แล้วเหมือนกันที่สถานีที่ พาไปไหนครับพาไปหลาดใต้เคี่ยมตรงนี้นะครับ คราวนี้ตรงนี้นะครับจะเป็นบริเวณหลังงานนะครับ สถานีรถไฟจะอยู่บริเวณหลังงาน ที่เดิน survey ตะกี้ก็ส่วนมากก็จะเห็นเป็นสตรีทฟู้ดซะเยอะนะครับตรงนี้ จะเป็นร้านต้นไม้จะอยู่ที่สถานี ตรงนี้จะเป็นรถของบ้านเอื้อพรนะครับ บ้านเอื้อพร ก็จะเป็นมูลนิธิสาธารณกุศล น่าจะตั้งร้านกาแฟสดนะครับตรงนี้เป็นหอนาฬิกา ของอำเภอนะครับ ก็ตรงนี้ นะครับ ก็จะเริ่ม ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราจะวนทางซ้ายนะครับ ตรงนี้ปกติก็จะเป็นตลาดอยู่แล้ว ก็เหมือนทุกครั้งนะครับเราจะถ่ายวนซ้ายแต่ เราจะเริ่มเดินทางซ้ายนะครับแต่อาจจะถ่ายทางขวาเพราะว่าจะได้มุมกว้างกว่า นะครับตอนนี้เราก็
ขออนุญาตนะครับขออนุญาตทดสอบเสียงนะครับ เช็คทดสอบลงลง 1 2 3 4 ลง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 
จะดูภาพกว้างๆของบริเวณตลาดแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดู ใกล้ๆนะครับ
ทดสอบลงลง
ไม่ใช่ใกล้ๆสิมาดูให้มันละเอียดนะครับ อันนี้บริเวณจะยาวไปถึงธนาคารไทยพาณิชย์นะครับลิบๆฝั่งนี้ก็จะไปถึงเกือบถึงโรงเรียนละแมวิทยานะครับ สำหรับใครที่มาก็จะเห็นมีเซเว่นอยู่ หน้าสถานีไม่ต้องกลัวอดครับ ตรงนี้จะเป็นบริเวณ เป็นเวทีงานนะครับ ก็กำลังจัดสถานที่ดนตรีก็กำลังซ้อมอยู่ นะครับวงดนตรีกำลังซ้อมอยู่ ตะกี้ลืมไปนิดนึงนะครับขออนุญาตเดินกลับไปนิดนึง นะครับ โครงการตลาดนัดชุมชนถนนคนเดินตลาดละแมนะครับตลาดเก่าละแมซึ่งตรงนี้เรียกว่าโซนย่านตลาดเก่านะครับตลาดใหม่จะอยู่ฟากหนึ่งของถนนเพชรเกษมไม่ใช่สิ A41 ไม่ใช่เพชรเกษมเพชรเกษมจะอยู่ฝั่งระนองนะครับ ขออภัยจำชื่อถนนผิดมันเรียกติดปาก นะครับคราวนี้เราจะไปสำรวจ ด้านไกลก่อนนะครับ ด้านไกลก็จะแบ่งเป็น2คลิป นะครับ เดินฝั่งซ้ายถ่ายฝั่งขวาก็น่าจะ work เนาะมุมจะได้กว้างๆหน่อย นะครับ ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ดูกันไปก่อนเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมีของวางขายมากขึ้นคนก็เริ่มมามากขึ้น ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับเขาหรอกครับแค่มาโปรโมท อำเภอเฉยๆ เริ่มคึกคักขึ้น ฟ้าฝนก็ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับวันนี้ฝนตกก่อนหน้านี้ก็ตกตะกี้ก็มืด นี่ก็ยังมืดแต่เดินได้ครับ คนค่อนข้างเยอะนะเนี่ยเยอะกว่าตลาดนัดเมื่อเช้าอีก ทุกๆวันเสาร์กับวันพุธจะมีตลาดนัดนะครับอยู่ โซนฝั่งนู้น ของหนึ่งลูก นะครับฝั่งนี้ก็จะเห็นเสื้อผ้านะครับ เยอะนิดนึงก็จะมีสตรีทฟู้ดบ้างอะไรบ้าง นะครับก็เป็นอำเภอเล็กๆบริเวณชายแดนของจังหวัดชุมพร มีพื้นที่น้อยที่สุดแหละ ตรงนี้ก็อยู่ในเขตเทศบาล ดูก็เหลืออีกไม่มากแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะไปสุดซอยฝั่งนู้นไม่ใช่ซอยหรอกตรงนี้เป็นถนนหลักเข้าอำเภอเลยแหละ ยาวมาจาก A41 ถึงหน้าสถานีรถไฟ ตรงมาเลยนะครับผ่านหน้าอำเภอ
เร่งไฟได้มันทำไฟ
นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปเดินไปให้สุดนะครับ เผื่อมีใครอยากมาแล้วก็ค้างสักคืนนึง พรุ่งนี้ก็ไปหลาดใต้เคี่ยมต่อวันอาทิตย์นะครับก็ จะได้มีที่พักนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่าไปทางไหนได้บ้าง ก็เดินมาจนสังเกตเห็นป้ายธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ตรงนี้ก็เริ่มจะไม่ค่อยมีของแล้ว ขนมปังน่ากินนะฮะ นะครับเราก็จะมาถึงจุด ตรงนั้นคือร้านสุดท้ายนะครับ แต่ในอนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันว่าจะเป็นร้านสุดท้ายหรือเปล่า นะครับตรงนี้ก็จะมีอะไรเอ่ยน้ำมะพร้าวปั่นผู้ใหญ่ทอนร้านนี้ญาติกัน นะครับร้านนี้ญาติกัน ผู้ใหญ่ทอนก็จะมีฝาแฝดอยู่ด้วยนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปดู ตรงข้างหน้านิดนึง ตรงทางตรงนั้นเป็นจะกั้นถนนไว้นะครับ ไม่ให้รถเข้ารถออกได้ นะครับถ้าจะเข้าก็ต้องเลี้ยวไปอีกทางหนึ่ง ห้ามตรงนะครับเฉพาะช่วงนี้ เพราะว่าเป็นโครงการปิดถนนนะครับ ทีนี้ เราก็จะมาให้ดูนะครับว่า ถ้าเกิดมาแล้วก็ตรงนี้จะมีโรงแรมบาหลีนะครับอยู่ในซอยตรงข้ามกับ ธนาคารนะครับนะ ตรงอาคารเขียวๆตรงนั้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระ นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินอีกฝั่งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ